Pet กับ Peth มาอีกแล้วนะฮะ วันนี้มาให้ดู คอกเต่า <laughs> วันนี้เราอยู่กันที่เดิมว่าคอกเต่า ช่วงนี้อากาศหนาวครับ เดี๋ยวรอคนดูนิดนึง รอคนดูก่อน รอคนดูก่อน หิวข้าวกันยังลูก รอก่อน คนดูยังไม่มา มีคนดูไหมวะเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่มีคนดูเลยวันนี้ สงสัยทำงานกันหมด อ่าสวัสดีครับ สวัสดี คนดูสองท่านนะที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ นี่ช่อง Pet กับ Peth ครับผม เอาวันนี้มา พามาดูคอกเต่าครับ เต่าซูคาต้าครับโอ้ยนั่งรออยู่ตั้งนานแม่คิดว่าจะไม่มีคนดูซะแล้ว นะฮะ นี่ครับน้องยูโรครับผมนี่ อาบน้ำเรียบร้อย นะครับ ความน่ารัก ทรงเมียนะครับตัวนี้ เห็นเขาว่าว่าทรงเมียต้องอย่างนี้ <laughs> ทรงเพศเมียนะครับ ส่วนตัวนู้นนะชื่อน้องยูโน่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน เออ ในอนาคตนี่ต้องมีเพิ่มแน่นอนครับ พอดีว่าเพิ่งทำ คอกเพิ่งเสร็จนะฮะ ปูพื้นโดยใช้ทรายนะครับ นี่มาแล้วโอ้ยดูความเชื่อง ตัวนี้เชื่องมากครับ น้องยูโร เชื่องจัด ผมไปไหนตามไปที่นั่นนะครับ พี่ Pet ไปที่ไหนตามไปที่นั่น อ้อนถึงที่สุดนะฮะ นี่ สงสัยอะไรอยากถามอะไรถามได้ครับ เรื่องกระเต่าล้วนๆ ดูดูดูมันดูมันโอ้ยโอ้ยเหยียบตีนเหยียบตีนยูโรเหยียบตีน โอ้โหนี่ครับโอ้ยโอ้ย อันนี้คือคอกเต่านะครับ ใช้งบทั้งหมด เอาแค่ค่าของนะไม่เอาค่าแรงช่าง ถ้าคนที่เลี้ยงเต่าอยู่หรืออยากเลี้ยงเต่าถ้าเลี้ยงตัวเล็กๆเนี่ยตัวขนาดเนี้ย ยังไม่ต้องทำขนาดนี้ <laughs> นะครับพี่ Pet เลี้ยงตั้งแต่ตัวขนาดเนี้ย นะจนตัวเบ้อเร่อจนตัวใหญ่ขนาดเนี้ย ใช้เวลาสองปี ตัวใหญ่สุดตัวนู้นน้องยูโน่ใช้เวลาสองปี ยูโรใช้เวลาปี ปีครึ่งโดยประมาณนะครับ อ่ะกลับมาคอกเต่าก่อนเรื่องคอก อิฐบล็อกพี่ Pet ใช้ประมาณ ร้อยสามสิบก้อน โดยประมาณร้อยสามสิบก้อน นะครับเนี่ยรอบๆนี้เลย พื้นที่พื้นที่เนี้ย คือประมาณสี่เมตรสี่คูณสี่นะครับสี่คูณสี่ยกเว้นตรงนี้อาจจะต่อเพิ่มไปหน่อย ทำเป็นข้อของเขานะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวอากาศหนาวนะครับ พี่ Pet ทำอย่างนี้ ตอนเนี้ย <laughs> ก่อนหน้าเนี้ยที่ทำเสร็จอะ แม่งยังไม่หนาว นะยังไม่หนาวเลย อยู่ดีๆ พอทำคอกเสร็จเอาเต่าลงปุ๊บแม่งหนาว เนี่ยยูโรมาเดี๋ยวคนก็จะไม่เห็นรีวิว พูดไป วันนี้มาช่วยกันทำมาหากินหน่อย <laughs> คือแม่งหนาว นะครับจริงๆแล้วต้องมีไฟ ยู วี เอ ยู วี บี ถูกไหม โอ้ย เอาอะไรกันลูก โอ้ ที่นี่ไม่ใช่ต่างจังหวัดนะครับที่นี่กรุงเทพนะ นี่ดู มีรถไฟฟ้าอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวจริงๆอ่ะพี่ Pet อยากจะทำฟาร์มจริงๆนะคืออยากจะทำฟาร์มเต่า ล้วนๆเลยแต่ทีเนี้ยซูคาต้าเห็นเขาว่ากันว่าล้นล้นตลาด เห็นเขาบอกกันว่าล้นตลาดแล้วนะตอนนี้ สำหรับซูคาต้า แต่ถ้าจะเลี้ยงเพื่อแบบว่าส่งออกไปข้างนอกก็ได้ แต่ว่าก็ต้องหา ต้องหาเส้นทางอ่ะ ต้องหาคนที่แบบ ที่เขาทำส่งข้างนอกแล้วเราก็ขายต่อให้เขาอีกทีหนึ่งนะครับ คือ อ่ะ กลับมาที่ข้อก่อน เดี๋ยว เมื่อกี้หมามาขัดจังหวะ อ่ะ ปูนพี่ Pet ใช้ประมาณสองลูก สองสามลูกโดยประมาณนะ ไม่เกินนี้หรอก ประมาณสามลูก ก็ฉาบด้วย ก่อด้วยนะครับ พี่ Pet ใช้อิฐบล็อกก้อนละเจ็ดบาท อิฐร้อยยี่สิบ เออร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบก้อนเนี่ย โดยประมาณนี้นะครับ แล้วพี่ Pet ก็สร้างขึ้นอย่างเงี้ย สร้างขึ้นสูงนะครับ ส่วนตรงนี้ถามว่าคืออะไร ทำไมต้องเอามากั้นจริงๆ จะทำเป็นประตูเลื่อนนะ จะทำเป็นประตูเลื่อนนะครับ แต่ว่ายังเดี๋ยวก่อน <laughs> งบหมด ใช่ไหมยูโร งบหมดใช่ไหมลูก งบหมดเนาะ งบมันหมดหนูต้องช่วยป๊าป๊าหาตังค์เข้าใจป่ะ โดยการที่โตเร็วๆนะ แล้วไข่เร็วๆ น่าจะตัวเมียตัวเนี้ยเมียแน่นอน เพราะว่าตัวผู้เนี่ยต้องโชว์จู่แล้ว ตัวนู้นโชว์จู่แล้วนะครับ อะไรเงี้ย พี่ Pet เว้นไว้ เพราะว่าตอนโต พี่ Pet คงไม่ยกหรอก แม่งโคตรหนัก <laughs> เนี่ยเดี๋ยวยกยูโรยูโรกิโลแล้ว เท่าที่จำได้นี่น่าจะสี่ห้าโลได้แล้วมั้ง โอ้โอ้นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูก่อนอึ๊บ นี่ นี่น้องยูโรนะครับ พี่ Pet ดูน่าจะเพศเมียแน่ๆ เพราะเพศเมียเนี่ย ท้องจะแบนเรียบนะครับ เดือยจะสั้นนะฮะอึ๊บ แต่ยังตัวเล็กอยู่ โอ้ยดีๆลูก ส่วนตัวนี้ เพศผู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ โชว์จูเรียบร้อย <laughs> ชอบเอาอวัยวะเพศออกมาโชว์เหลือเกินนะฮะ เนี่ยพี่ Pet สร้างไว้เวลา ถ้าเขาตัวใหญ่พี่ Pet ก็เปิดเลื่อนให้เขาเดินไป เดินไปกินหญ้าที่สนามหญ้าพี่ Pet มีสนามหญ้านะครับ อยู่ข้างนอกนะ อันนี้ก็เลี้ยงกันแบบชิวๆอ่ะ พี่ Pet ก็ปล่อยเลยเพราะว่าไซส์เนี่ยคือไม่ต้องกลัวแล้ว ไม่ต้องกลัวหนู ไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งสิ้นอ่ะนะครับ ไซส์นี้นี่คืออยู่กันได้แบบนานๆเลย เลี้ยงกันแบบปล่อยชิลได้เลย ไม่ต้องประคบประหงมอะไรเยอะแยะ แต่ก่อนเนี่ยต้องประคบประหงมเยอะมากนะฮะ ถ้าเป็นเต่าซูคาต้าไซส์เล็กนะฮะ แต่เต่าซูเป็นเต่าสายแห้งนะฮะ ไม่ค่อยชอบที่ชื้นเท่าไหร่นะ แต่พี่ Pet อยากจะเอาพวก เอ่ออะไรนะ leopard อ่า หรือเขาเรียกว่า leopard อ่า ชื่อเดียวกันนั่นแหละ พี่ Pet อยากลองเอามาเลี้ยงดูนะเพราะ เห็นเขาดูพี่ Pet ดูเนี่ย ตัวแค่เนี้ยสี่พันกว่าบาทแล้ว นี่ leopard นะ แต่ red foot นี่เห็นเขาบอกยังไม่มี ยังไม่มีราคาอ้าวเนี่ยเมื่อกี้พี่ Pet พี่ Pet ไปไลฟ์สดใน Facebook มานะครับ เพิ่งมีเนี่ยพี่ Pet โพสต์ไปเนี่ยเพิ่งมีคนมาดู แต่ตอนนี้พี่ Pet ไลฟ์สดใน YouTube ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าใน YouTube พี่ Pet ว่าคนดูเยอะมากกว่า Facebook อ่ะ อืม ก็เลยไลฟ์สด พี่ Pet โอ้ย <laughs> พี่ Pet ก็เลี้ยงเรื่อยๆนะครับพี่ Pet พี่ Pet เลี้ยงสาเหตุที่พี่ Pet เลี้ยงสัตว์เนี่ย อันนี้ก็คือถือว่าคุยกัน คุยกันแล้วแบบว่า <laughs> ทำไมถึงเลี้ยงสัตว์อะไรอย่างนี้ก็ จริงๆพี่ Pet เป็นโรคโรคหนึ่ง เขารู้จักหนุ่มกรรชัยปะโรคเดียวกับหนุ่มกรรชัย Panic Depression อะไรสักอย่าง แล้วทีนี้ โอ้เดินมาใหม่ลูกพี่ Pet กลัวตาย มันมีความวิตกกังวลไง เขาบอกว่า เห็นโบราณเขาว่ากันว่านะ คนเลี้ยงเต่าเนี่ย อายุจะยืน พี่ Pet ก็เลยตอนแรกว่าจะไปปล่อยเต่า ตอนแรกนะว่าจะไปปล่อยเต่าปุ๊บเนี่ยคนดูลดเลยพอพูดเรื่องอะไรที่แบบว่า <laughs> เกี่ยวกับตัวเองคนดูจะลดเลยมาตอนแรกก็ปล่อยปล่อยจะไปปล่อยเต่า แล้วทีนี้ มันไม่มีเต่าให้ปล่อย <laughs> หาซื้อยาก เลยไปซื้อไอ้เต่าซูกาต้ามาเนี่ย ตัวแรกก็คือตัวนี้น้องยูโน่ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ ตอนแรกก็กลัวตายนะ มีความวิตกกังวล เลี้ยงไปเลี้ยงมา ตอนนี้ไม่กลัวตายแล้ว กลัวมันไม่มีจะกินมากกว่า เพราะทุกวันนี้กินเก่งมาก ต้องหาตังค์มาเลี้ยงนะครับ นี่ทำอะไรลูก เนี่ยมันเริ่มแล้ว มันเริ่มแล้ว เริ่มมีอารมณ์ทางเพศตัวนี้ นั่นนั่นนั่นใครใครไม่เคยเห็นนะ เดี๋ยวหาว่าพี่ Pet โม้ว่าตัวผู้จริงเปล่า ไหน เอียงดู โอ้ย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  เห็นป่ะ เดี๋ยว เอียง เก็บมันเก็บมันเก็บ มันเก็บ <laughs> นี่นี่มันลากอยู่นี่เห็นไหมมันลาก แล้วก็เลอะเดี๋ยวก็ติดเชื้อเงยชอบโชว์แล้วตัวนี้ โชว์เกิน นี่น้องยูโรเนี่ยตัวนี้จะเดินเก่งนะครับ เดินเก่งมากพี่ Pet เลี้ยงมาเดินเก่งเก่งเลย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ช่อง Pet กับ Peth นะครับผม ในพี่เพชรทำ YouTube มาเป็นเวลา หนึ่งปีได้แล้วล่ะ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะดูวิดีโอเกี่ยวกับสัตว์นะครับ ก็เข้าไปดูได้ในช่องของพี่ Pet เลยนะ พี่ Pet ทำ YouTube มาหนึ่งปี มีมีปีเนี้ยที่พี่ Pet drop drop ลงไปเยอะเลย เพราะว่ามันยิง ad ไม่ได้อะ มันต้องทำอะไรสักอย่างไม่รู้ พี่ Pet search ดูใน YouTube เรื่องอะไรที่แบบว่ายิง ad ไม่ได้อะไรเงี้ย เขาก็บอก เขาก็บอกพี่ Pet ว่าให้ให้ไลฟ์สด ถ้าไลฟ์สดเนี่ยมันก็เหมือนการยืนยันตัวตนอะไรเงี้ย พี่ Pet ก็เลยมา ไลฟ์สด ก็ ครั้งแรกๆเนี่ยที่ไลฟ์สด พี่ Pet อยากจะรู้เนี่ยหกคนที่เหลืออยู่ตอนแรกมีสิบสองสิบสี่สิบห้าคน ตอนนี้เหลือหกคน นะครับหกคนที่เข้ามาดูอยากจะรู้แบบ มาดูอะไรกันครับ <laughs> มาดูเต่าเหรอหรือมาดูคอก เหลือห้าแล้วพอถามมาดูอะไรปุ๊บแม่งกดออกเลย <laughs> โอ้โหหยอกเล่นนะ หยอกเล่นหยอกเล่น ถ้าใครสนใจเลี้ยงเต่าซูคาต้านะครับก็ลองซื้อมาเลี้ยงได้แล้วก็สามารถถามพี่ Pet ได้ว่าเลี้ยงยังไงให้อาหารยังไง นะครับ พี่ Pet เชื่อว่าทุกคนเลี้ยงได้ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเต่าซูคาต้านี่ก็จะเป็นสัตว์เหมือน สัตว์ทางเลือกเป็นสัตว์ exotic pet ทางเลือกนะครับเหมือนกับหมาเหมือนกับแมวอะฮะ คล้ายๆกันเลี้ยงคล้ายๆไม่ยากหรอก แต่เพียงแค่ว่าต้องมีเวลาให้เขานิดนึงนะถ้าไม่มีเวลาพี่ Pet ก็ แนะนำเป็นสัตว์ประเภทอื่น นะครับที่ ไม่ต้องได้รับการดูแลมานั่นไงโชว์จูอะไรโชว์โชว์จู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันโชว์จู <laughs> มันโชว์จู ทำไรโน่ โลถามดิโน่ทำอะไร พี่พี่เขาดูจูหน่อย โอ้ย พี่เขาดูจู อ่ะ ต้องอุ้มอีกแล้วนะ อ้าวเก็บไปแล้ว โอ้โห ไม่ได้เลยโน่ ขี้อายนี่หว่า ขี้อายขี้อาย นี่ครับเขาชอบแดดพอแดดมาเนี่ยนอนกันเป็นชั่วโมงอ่ะ อาบกันเป็นชั่วโมงอะแดด อาบแบบไม่สนใจใครเลยอะ เออ นี่ครับวันวันหนึ่งก็เลี้ยงเต่าก็อยู่เงี้ยนั่งดู นั่งเล่นมันมันก็เพลินดีนะมันมันโคตรเพลินเลยนะ บางทีเครียดๆจากงานมาเนี่ยเราก็นั่งดูมัน ดูครับ เป็นสไตล์ ใหญ่ขนาดเนี้ยเลี้ยงได้ประมาณสี่ตัว นะฮะ เดี๋ยวก็ก็อาจจะ ขยายเพิ่มนะฮะ โดยการหาซื้อมาเพิ่ม <laughs> ไม่รู้ว่าเพิ่มภาระหรือเพิ่มอะไรวะ คือไซส์เนี่ยมันอยู่ได้แล้ว มันไม่ต้องอะไรมากเลย มันอยู่อยู่ได้โดยที่เราแบบไม่ต้อง ดูแลมาก เราดูแลจริงๆอ่ะ เล็กๆขนาดเนี้ยมันช่วงที่เราแบบเราปล่อยไม่ได้เลยนะ มามัน มันเสี่ยงกับไอ้นี่ด้วย ศัตรูมันเยอะพวกหนู พวกอะไรเงี้ยแล้วบางทีมาเต่ามาแล้วก็ต้องดูด้วยว่ามันแข็งแรงไม่แข็งแรง ส่วนใหญ่ก็ พี่เวก็จะอบไฟให้มันแข็งแรงอบไฟ ยู วี เอ ยู วี บี นะฮะเพราะกระดองของน้องเขาเนี่ยถ้า ถ้าเจอ ยู วี เอ ยู วี บี เนี่ยกระดองจะเริ่มแข็งแรง ไม่เหมือนตอนแรกที่มา อย่างยูโรเนี่ยพี่ Pet เลี้ยงมาตั้งแต่ไข่แดงยังไม่ ยังไม่ยุบเลย แต่ก็รอดนะ พี่ไปซื้อมาก็รอด นั่งขับรถมาเนี่ยไปซื้อที่จตุจักรมาตัวนี้ ตัวนี้ซื้อที่จตุจักรนะฮะตัวนี้ซื้อซื้อที่ฟาร์มเลย แล้วมันพี่ซื้อมาแค่พันเดียวเนี่ยยูโน่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ย พี่ซื้อมาแค่พันเดียว เพราะอะไรวะกระดองเบิ้ล อ่า กระดองเบิ้ลนี่ราคาตกอีกแต่พี่ Pet แบบ เป็นพวกที่แบบชอบความท้าทายอ่ะ ชอบ ไปเอาตัวที่แบบไม่สวยมาแล้วก็ เอามาเลี้ยงให้มันสวย จริงๆกระดองเบิ้ลหรือไม่เบิ้ลนี่ไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตอะไรนะมันเพียงเพียงแค่ว่าช่วงอุณหภูมิที่เขาฟักอ่ะ กระดองมันไม่เชื่อม ก็เลยทำให้เกิดเบิ้ล แต่พอโตแล้วเนี่ยอ่ะพอโตยูโน่มานี่เนี่ย เร็วมานี่เร็ว มาเป็นพรีเซนเตอร์หน่อย เนี่ยเรียกยูโน่ยูโรมา มานี่ มาดูเนี่ย อ่าเดี๋ยวจะบอกกระดองเบิ้ล กระดองที่ดีนะก็จะมี สี่ ห้าโอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะสี่ห้าสี่ เนี่ยกระดองที่ดีอ่ะ แต่ตอนเขามาเนี่ยกระดองเบิ้ลเนี่ยคือตรงเนี้ยดูไหมเห็นไหมครับ มันจะมีหนึ่ง มันจะมีหนึ่งสองสาม มันจะกลายเป็นเบิ้ลเบิ้ลแยกออกมาอย่างนี้ แต่พอโตขึ้นมาแล้ว กระดองเขาไม่เบิ้ลนะ กระดองมันเชื่อมติดเข้าไปเลยเห็นไหม แต่ตอนเด็กๆอะพี่มีรูปอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นหนึ่ง หนึ่งสองสามอันเนี้ยเขาเรียกว่ากระดองเบิ้ล แต่พอโตมา เนี่ยกระดองก็ขึ้นสวยนะฮะจะมีที่มันอาจจะ มันอาจจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะแหว่งมันจะแหว่งไปนิดนึงตรงนี้ช่วงนี้ ช่วงนี้มันจะแหว่งไป อันนี้สำหรับกระดองเบิ้ลนะเฮ้ยขวิดอะไรวะ โอ้มันดุจริงๆมันสู้มือ คือจับไม่ได้นะตรงนี้ก็มันจะเหมือนเป็น ถ้าเทียบกับคนโอ้ย <laughs> ขวิดอีกแล้ว ถ้าเทียบ ถ้าเป็นคนอ่ะมันก็เหมือนจักรจีอ่ะเหมือนจักรเดียมอ่ะ รู้จักจักรเดียมไหมจักรจีเดี๋ยวเรียกเราใหม่มันจะขวิดไหมวะ เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมันจะเว้า เนี่ย นี่ขวิดโอ้ยเฮ้ยขวิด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  ไปละเหมือนแบบว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงนี้มันเว้าไปเนี่ย เหมือนมาจากการกระดองเบิ้ลมันเหมือนแบบเป็นรอยจักรจีของเขาอ่ะ คือเขาไม่ชอบให้จับ นะถ้าจับมันจะเป็นอย่างนั้นอ่ะ มันจะขวิด เรื่องไม่รู้ทำไมนะนี่อันนี้คือตัวที่เพชรพี่พี่เพชรซื้อมาคือเป็นกระดองเบิ้ลนะพี่เพชรอยากรู้แต่ถ้ากระดองไม่เบิ้ลเป็นยังไงยูโร มาเนี่ย แน่ มองกล้องยังไม่สนใจเลยไม่ทำมาหากินเลยนะ อันนี้คือกระดองไม่เบิ้ลนะครับ กระดองไม่เบิ้ลเนี่ยอ่ะสี่ห้าสี่เป๊ะๆเลย ดูจุดข้างหลังนี่ นี่ฮะ ไม่มีการเบิ้ลเลยนะกระดอง อย่างนี้เรียกกระดองไม่เบิ้ล ตอนกระดองไม่เบิ้ลเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยก็จะเป็นกระดองเขาเชื่อมติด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  แล้วก็โตมาอันนี้คือรอยรอยวงวงเนี่ยคือรอยขยาย นะครับคือรอยขยายของกระดองเขานะ แต่ถ้าเบิ้ลเนี่ยน้องตัวนี้เบิ้ล แต่บางทีมันจะมีเบิ้ลเทพนะ มันจะมีกระดองเบิ้ลเทพอะเบิ้ลเทพมันจะแบบว่า มันจะเบิ้ลเป็นรูป เป็นรูปเพชร เออเห็นเขาว่านะ เขาบอกมันจะเบิ้ลเป็นรูปเพชรพี่เพชรก็ไม่เคยเห็นนะ ว่ามันเป็นยังไงเคยเคยดูใน YouTube อยู่เขาบอกว่ามีมีเบิ้ลเทพ ถ้าเบิ้ลเทพนี่แบบว่าโหจากราคาพันห้านี่กลายเป็นสี่พันห้าเจ็ดพันอย่างนี้ไปเลยนะ เพราะโอกาสมันยากมากอะ ที่มันจะออกมาเป็นเบิ้ลเทพอะมันเบิ้ลเบิ้ลแบบ คือมันเบิ้ลสวยอะมันเบิ้ลเทพคือมันเบิ้ลสวย มันจะมีเบิ้ลสวยกับเบิ้ลไม่สวยถ้าเบิ้ลไม่สวยเนี่ย โตมาเนี่ยมันลุ้นกันเลยว่ากระดองจะออกมาเป็นลักษณะไหน แต่บางคนเขาก็ชอบนะแบบเบิ้ลเนี่ยกระดองเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยเขาก็ชอบ ชอบเพราะมันแปลกดีกระดองมันมาลุ้นตอนโตว่าตอนโตกระดองมันจะออกมาถ้าเป็นเบิ้ลนะครับ แต่ถ้าไม่เบิ้ลเนี่ยก็ออกมาเป็นอย่างเงี้ยก็ปกติ เนี่ยพี่เพชรมีเบิ้ลแค่ตัวเดียว นะฮะ ถ้าให้เลือกนะ ตอนพี่เพชรซื้อตัวแรกอ่ะ พี่เพชรซื้อยูโน่ตัวแรกอ่ะ จะไม่โชจูแล้วมันเป็นอะไรนักหนาวะชอบโชจูเหลือเกิน อ่ะพี่เพชรซื้อตัวแรกซื้อยูโน่มาตัวแรก คือตอนนั้นน่ะ มันเป็นช่วงที่ว่า เต่ามันไม่วางไข่ แล้วมันก็เหลือตัวตัวสวยๆอ่ะมันไปหมดแล้วมันเหลือแต่ตัวแบบเนี้ย เบิ้ลบ้างไม่เบิ้ลบ้าง คือตัดสินใจเลือกเอาตัวเบิ้ลมาเลยเพราะตอนนั้น ตอนนั้นก็ ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนดี จตุจักรก็ไปไม่ถูกก็ไปหาซื้อที่ฟาร์มแถวบ้านอะไรเงี้ย เขาก็มีอยู่สองเหลืออยู่สามตัว แต่อีกตัวหนึ่งเล็บมันหักและอีกตัวหนึ่ง ก็ เบิ้ลเบิ้ลเหมือนกันสองตัวเลย เขาขายพี่เพชรพันเดียว พี่เพชรตอนแรกจริงๆถ้าซื้อสองตัวนะจบแล้วนะ ซื้อสองตัวนี้จบแล้วแต่ไม่เอาอะซื้อแค่ตัวเดียว ซื้อแค่ตัวเดียวมาฮะแล้วอีกตัวหนึ่งก็ไปซื้อ อีกที่หนึ่ง ถ้า ถ้าสมมุติคนไม่ซีเรียสนะคนไม่คนไม่ซีเรียสอะไรก็ เลี้ยงได้ไม่เกี่ยวหรอกเบิ้ลไม่เบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันก็ก็เต่าอะ แต่เพียงแค่ว่าตอนโตตอนโตมาเนี่ยกระดองเนี่ย รู้รู้เลยว่าใครเลี้ยงดีใครเลี้ยงไม่ดี บางคนต่อให้กระดองไม่เบิ้ลนะครับ ซื้อไปกระดองไม่เบิ้ลแต่คุณเลี้ยงไม่ดีอ่ะคุณเลี้ยง <laughs> คือแบบน้ำไม่ถึง อยู่ในที่ชื้นเยอะเกินไปก็ไม่ดีอยู่ในที่แห้งเยอะเกินไปกระดองจะปูด เคยเห็นเต่ากระดองปูดไหมที่มันแหลมๆอ่ะ เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวแต่บ้านพี่เพชรไม่มีแต่มันเป็นไรแล้วเนี่ย เป็นไรเนี่ย เนี่ยเนี่ย ยูโร เขาเป็นไร โอเค จริงๆ จริงๆเนี่ยตอนเนี้ยพี่เพชรอยากเลี้ยงสายพันธุ์อื่นบ้างนอกจากซูคาต้าเพราะเหมือนเลเวลมันตันแล้วอะพี่เพชรเลี้ยงซูคาต้ามาสองตัว เลเวลเลเวลตันแล้วเลี้ยงจนโตแล้ว ทีนี้พี่เพชรศึกษามาได้ในระดับหนึ่ง ทีนี้ก็อยากเลี้ยงเป็นสายพันธุ์อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่สายพันธุ์อื่นมันแพงไง มันแพงจริงแต่ถ้าเราเอามาเลี้ยงดีๆเราปล่อยไปทีนึงก็ เราก็ได้กำไรเยอะ นะฮะอันนี้คิดในแง่ธุรกิจนะ แต่พอจะขายจริงๆมันมีความผูกพันนะฮะ มันมีความผูกพันเพราะเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆอ่ะ นะ เวลาขายมันก็กระไรอยู่ นะก็ได้ฟังมาในระดับหนึ่ง สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงนะครับก็ต้องมีเวลา อย่างแรกเลยมีเวลามีสถานที่ถ้าตัวเล็กๆขนาดนี้ มีเวลาตอนเช้าแค่นั้นพอ ตอนเช้า ก็คือแช่น้ำนะครับ ไม่ต้องแช่ทุกวันก็ได้วันเว้นวันก็ได้อาทิตย์ละสองสามครั้งก็ได้ นะครับแช่ให้ยูริกออกนะครับ ให้น้องขับยูริกออกแล้วตอนเล็กๆเนี่ยแนะนำให้เป็นอาหารเม็ดนะฮะ อย่าเพิ่งเป็นผักอะไรเพราะลำไส้เขาเนี่ยลำไส้เขาเล็กๆแค่นี้เองเต่าเต่าเด็ก นะฮะ แต่เต่าโตแล้วเนี่ยผักอะไรเต็มข้อครับ ยกเว้นขาตะไคร้แค่นั้นเองกินไม่ได้ลมมันเยอะ ใบมันสำปะหลังกินไม่ได้ลมเยอะเหมือนกัน เข้าไปเดี๋ยวบวมแก๊สเดี๋ยวก็หาหมออีก เคล็ดลับของเต่าโตอยากให้เต่าโตเร็วอะ มีแค่อย่างเดียวเลย มีเอ้ยมันก็มีหลายอย่างนะ <laughs> อย่างเดียวไม่ได้แต่พี่ Pet ที่ที่แต่ที่พี่ Pet เคยเลี้ยงมาเนี่ยที่เลี้ยงมาจากประสบการณ์เลยคือการถ่ายพยาธิครับ เพราะเราไม่รู้หรอกเราซื้อมา ไม่ได้บอกว่าที่ร้านเขาไม่ดีนะ แต่เพียงแค่ว่า เราไม่รู้ว่าเต่าตัวนั้นน่ะมันมีพยาธิหรือเปล่าซื้อมาต้องถ่ายพยาธิครับ หรือไม่ก็ซื้อมาสักพักนึงเนี่ยสามเดือนน่ะประมาณสามสี่เดือนถ้าเราไม่เห็นการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยก็ถ่ายพยาธิได้แล้ว แต่ถ้าเด็กเกินไปก็ ไม่ควรถ่ายพยาธินะมันไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อยากให้โต สักสักประมาณสัก สี่เดือนห้าเดือนก็เริ่มไปถ่ายได้แล้ว แต่พี่ Pet อะเอาไปถ่ายอะตอน หกเจ็ดเดือนอะประมาณเจ็ดเดือน พี่ Pet ก็เอาไปถ่ายเพราะว่าตอนนั้นเลี้ยงพี่ Pet เลี้ยงแบบไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างเดียวเลยไม่รู้เรื่อง <laughs> คิดว่ามันไม่ต้องถ่ายจริงๆมันมีนะมันต้องถ่ายพยาธิถ้าพอถ่ายพยาธิปุ๊บเนี่ย น้องจะโตแบบอย่างนี้เลยบึ๊บแบบบึ๊บขึ้นมาผิดหูผิดตาเลย อย่างเจ้ายูโรอย่างเงี้ย เจ้ายูโรเนี่ยพี่ Pet ถ่ายไปไปแล้วนะ ถ่ายพยาธิไปเนี่ยสองรอบ สองรอบ แบ่งเป็นอย่างนี้รอบละสองครั้ง คือรอบที่หนึ่ง หมอให้ยา ให้ยาฆ่าพยาธิเนี่ยไปเลย แล้วกลับมาบ้าน ทีนี้เก็บอึมาด้วย รอบไปที่สองนะเก็บอึไปด้วยให้เขาตรวจ เอาอึของเขาไป ว่ามีพยาธิหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็ไปรอบสองเขาบอกที่ต้องถ่ายพยาธิสองรอบคือ รอบแรกเอาตัวออก นะครับรอบสอง เอาไข่พยาธิออก ไข่พยาธิที่มันยังเหลือไข่อยู่อ่ะมันจะเหลือไข่พยาธิอยู่แล้ว แล้วพอหลังจากนั้นอ่ะไข่พยาธิมันจะแตกเป็นตัวใช่ไหม นั่นแหละก็คือรอบที่สองเอาออก เหมือนล้างบางเลยอ่า ประมาณนี้นะฮะการถ่ายพยาธินะพี่ Pet ไปถ่าย ยูโรสองรอบยูโน่รอบเดียวเพราะยูโน่รอบเดียวเนี่ยบึ้บเลย จริงๆจะเอาไปอีกก็ได้ถ้าเอาไปอีกนี่ก็จะใหญ่กว่านี้อีก นะครับ คือตอนที่พี่ Pet เลี้ยงนี่อยากให้ตัวใหญ่เร็วๆ เพราะว่า จะได้ขี่ได้สักที <laughs> จริงๆนี่ถ้าไม่คิดเอาแบบกำไรอะไรมากอะ เอาตะกร้ามาแขวนตรงนี้เลยนะตะกร้ามาแขวนเลย แล้วก็เอาผักผักบุ้งเป็นกำอะผักบุ้งขนาดนี้หน่อยนะกำละยี่ นะกำละยี่ กำละยี่กำละยี่ตังหยอดหยอดปุกเลย ให้อาหารเต่า <laughs> ได้นะเพราะว่า โคตรแถวบ้านพี่ Pet ก็มีบ้านพี่ Pet บ้านเดียวอะเลี้ยงเต่า บ้านอื่นเขาอุ้ย เก้าอี้จะตก บ้านอื่นเขาเลี้ยง เขาเลี้ยงหมากันนะครับ สวัสดี ผู้ชมที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ แหมออกไปแล้วสวัสดีปุ๊บออกเลย ไหนมีใครที่ดูพี่ Pet ตั้งแต่ต้นบ้างเนี่ยที่ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลย ถ้ามี พิมพ์หนึ่งมาให้หน่อยครับ ถ้ามีพิมพ์หนึ่งมาให้หน่อย ใครที่ดูพี่ Pet ตั้งแต่ต้นไลฟ์เลย ถ้ามีพิมพ์หนึ่งมาหน่อย อยากรู้จริงๆ ไม่มี <laughs> แสดงว่าไม่มี มีใครดูพี่ Pet ตั้งแต่ต้นไลฟ์ไหมครับ ถ้ามีกดหนึ่งมาหน่อยครับ มีใครที่กด subscribe พี่ Pet แล้วบ้าง ที่เคยดูคลิปของพี่ Pet อ่ะ อ่า เอางี้ดีกว่า มีใครเคยดูคลิปของพี่ Pet ใน YouTube บ้าง โอ้ออกหมดเลยเหลือสี่คน ผมบอกถามว่าใครใครมีคลิป ใครดูคลิปของพี่ Pet บ้างเหลือสี่คนเลย อ๋อ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้พี่ Pet เข้ากะดึก นะครับ พี่ Pet เข้ากะดึกก็จะไลฟ์สด เยอะหน่อย แต่จะเป็นช่วงเช้า นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะพี่ Pet พามาดูคอกเต่า นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้าไม่รู้ว่าเต่าจะงอกหรือเปล่านะ <laughs> เออก็จะเลี้ยงเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนทุกกดไลค์นะครับ ทุกการกดไลค์นะครับ ก็วันนี้ขออนุญาต ลาไปก่อน นะครับ ยังไงก็ฝากช่อง Pet กับ Pet ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ